เกิดการไปล้อเลียนกันเกิดขึ้น การเป็นบูลลี่กันเกิดขึ้น
อืม อืม
ซึ่งเจมส์จะรู้สึกว่าเจมส์ไม่ชอบการบูลลี่มากเพราะว่าแบบเคยโดนมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็ไม่เคยคิดว่าในวัยอายุ 25 ปี ที่เราไม่เจอมันมาแบบตั้ง 10 ปีแล้วอะ
เออ
เราจะมาเจอมันอีกอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกค่อนข้างที่จะคือตอนนั้นพูดเลยว่าช็อก <laughs> แบบว่าตอนนั้นผมเห็นแล้วผมแบบคือพูดอะไรไม่ออกเลยอะ
เออ ปี้และมิตรกับรายการ จันไลจรรโลง
ครับสวัสดีครับผม Poppy นะครับผมเป็นพิธีกรดำเนินรายการเรื่องจันทร์ไรจรรโลงนะครับผมเราจะนำแขกรับเชิญนะครับผมมาพูดเกี่ยวกับเรื่องจันไร <laughs> ไม่ใช่มาพูดเกี่ยวกับเรื่องจรรโลงใจกันนะครับผมสวัสดีครับคุณเจมส์สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ สวัสดีครับผม เจมส์ศุภมงมงเท่งมงเท่งเท่งมงตรึงตึงมงฮะอะไรอ่ะ
มงเท่งมงเท่งมงไม่ใช่เฮ้ยผิดครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ก็ช่วงนี้เจมส์ค่อนข้างทำงานหนักครับผมก็ค่อนข้างโฟกัสเกี่ยวกับการเต้นอะไรเงี้ย
ทำงานใช่ไหมฮะ ผม อุ้ยไม่ใช่แต่ผมรู้สึกว่าคุณแบบไปตัดผมสั้นนี่ครับคุณชอบไว้ผมยาวใช่เหรอช่วงเนี้ย
ใช่ครับจริงๆคือผมอ่ะ
อา
เดิมทีไว้ผมยาวแล้วคนแบบชอบเยอะแต่ผมไม่อยากให้ใครชอบผมไง
อาครับ อา ไม่อยากให้ชอบ
ผมก็เลยตัดผมสั้น
จริงๆไม่มีใครชอบเยอะแล้วไม่เป็นไร
งั้นผมไว้ยาวต่อได้ แต่ผมตัดไปแล้วไง
<laughs> เปลี่ยนที่ครับพี่
เราก็เลยเฮ้ยกำลังสนุก
กำลัง
ซึ่ง
ติดลมด้วย
ผมช่วงหลังๆเนี่ยผมก็ไปเรียนเต้นมาเยอะร้องเพลงอะไรเงี้ยผมก็แบบเป็นบอยแบนด์ละก็ต
อา ครับผม อาเออิ
ดแอคนิดนึงอ่ะผมมีความสุข
<laughs> ไม่ใช่แต่ผมก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้แอคนะคุณเป็นตัวของตัวเองคุณเจมส์จริงๆจริงๆแต่ว่าแบบผมรู้สึกว่าคุณแต่งตัวมีภูมิฐานขึ้น
นี่ดูเป็นตัวเองอยู่ฮะ ช่วงนี้ผมออกกำลังกายน้อยผมก็เลยใส่สูทเพื่อกันพุง
จริงอุ๊ย เดี๋ยวก่อนสร้อยมันแทงตามากนี่คุณโอ้โฮ
อ๋อไม่ขี้ใครฮะโทษที ขี้ใครฮะตัวไหน
<laughs> อ๋อไม่ใช่เหรอเหลืองๆอะครับเหลืองๆเหลืองๆ
อ๋อเหลืองๆฟัน
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
สร้อย
อ่ะโอเคครับต้อนรับเข้าสู่รายการจันทร์ไรจรรโลงครับ
ครับผม ครับผม
เป็นรายการที่จะเชิญแขกรับเชิญมาเล่าเรื่องจรรโลงใจในทุกวันจันทร์ครับวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญที่คุณเห็นหน้าค่าตาแล้วแหละฮะเขาเป็นอีกหนึ่งในความสุขของบ้านดูมันดีครับเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่
อา <chuckles>
คอยเติมเต็มเสียงหัวเราะและให้ความเป็นกันเองเสมอ ในทุกช่วงไม่ว่าคุณจะอยู่เจนไหนก็ตามผมเชื่อว่าเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความฝันมีความตั้งใจที่อยากจะทำผลงานแล้วก็ผลิต
อืม พูดดี
ออกมาให้เราได้ชมกันแต่ดีไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งและตอนนี้เราอยู่กับเขาครับเจมส์ ศุภมงคลครับ
ครับสวัสดีครับพี่ Poppy สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับสวัสดีแฟนๆรายการจันทร์ไรจรรโลงด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ นี่ต้องบอกว่าเราไม่ได้เขาเรียกว่าไงอ่ะคือน้องเจมส์เนี่ยทุกครั้งที่เจอผมเนาะจะบอกว่าอยากมาออกรายการผมมากซึ่งจริงๆไม่ใช่ผมไม่อยากให้มาออกนะผมอยากจะเชิญเขามาออกมาก
นี่ ใช่ คิวคุณเยอะไงช่วงนี้จริง
หลายครั้งไม่จริงๆไม่ได้คิวเยอะ
คุณลืมผมแล้วจริงๆอะคุณงานเยอะ
ผมไม่เคยลืมเลยจริงๆ
ทำไมโอ๊ย
ใครนะมึงอ่ะ
<laughs>
ไม่เราเล่น หยอกหยอก
โอเคครับผม
คือจริงๆต้องบอกว่าอยากจะเอาน้องเจมมาออกหลายครั้งแล้วแต่ทุกครั้งคิวมักจะคาดกันตลอดเลย
อืม อาใช่พี่
มันเลยทำให้แบบไม่เจอกันสักทีแต่วันนี้เราได้มาเจอกันสักทีนะน้องเจมส์อัปเดตชีวิตหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ก็ช่วงนี้เอาตอนปัจจุบันก่อนเลยครับคือช่วงนี้ผมกำลังเตรียมจัดแกลเลอรี่จัดงาน Exhibition ครับก็มันจะเป็นงานที่แบบว่าเอางานศิลปะทั้งหมดของผมที่เรา
อืม
ตั้งใจทำมันมากๆเลยอะเอามาโชว์อยู่ในงานแบบให้คนแบบได้มาดูกันอะไรประมาณนี้ครับวันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 20 แต่เชื่อว่าเทปนี้น่าแบบจะ on ตอนที่งานจบไปแล้ว
คุณเห็นอะไรในผลงานที่เราเก็บสะสมหรือสร้างมา
คือเจมส์รู้สึกว่าบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะ อธิบายเป็นคำพูดได้
อืม
แบบเรารู้สึกอะไรมาหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยอาชีพของเราเนาะเราไม่สามารถพูดทุกๆเรื่องให้พี่ๆแฟนๆได้รับรู้ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเจมส์รู้สึกว่าเจมส์ค่อนข้างที่จะสนิทกับพี่ๆที่แบบเขาติดตามเจมส์หรือว่าเขาเป็นแฟนคลับเจมส์พี่ๆชาวเจซี่ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเจมส์ก็เลยรู้สึกว่า เราจะทำยังไงดีคือเราไม่อยากจะเก็บบางอย่างไว้กับตัวเราเราอยากให้เขารู้ด้วยว่าแบบโอเคเราเจออะไรมาเราแบบเป็นยังไงช่วงนี้ความรู้สึกเจมเป็นยังไงอะไรเงี้ยหลายๆงานไม่ใช่สิทุกงานเลยก็ว่าได้ที่จะไปโชว์ในงาน
เออ
Exhibition อันนี้มันเป็นงานที่ออกมาจากความรู้สึกเจมนะตอนนั้น
อืม
ใช่แต่ว่าความยากของรูปนั้นก็คือเวลาที่ใครมาถามเจมอะว่า รูปนี้มันหมายความว่าอะไร
เออ
เจมอธิบายไม่ได้ <laughs> เจมจะพูดวนอยู่นี่แหละเจมจะแบบคือมันอธิบายยากมากเพราะว่าทุกๆอย่างมันอยู่ในรูปแล้วแต่อย่างเช่นแบบเวลามีความสุขอะไรแบบเนี้ยเราก็อยากเก็บไว้
เออ เออ
หรือว่าอาจจะมีการแชร์บ้างอะไรแบบนี้
อืม
เป็นไงลึกปะ
ผมว่าคนที่มาดูงานอะส่วนใหญ่ก็ต้องมีจินตนาการเองด้วยระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าต้องเป็นคนที่ชื่นชอบในงานศิลปะหรือชื่นชอบในตัวของน้องเจมส์
ใช่ครับ
มันจะได้เห็นถึง background ของน้องด้วยแล้วก็ว่าเฮ้ยมีพื้นฐานหรือความชอบแบบไหนแล้วก็มาเสพด้วยกันแล้วก็มาชื่นชมผลงานนั่นเอง
เจมไม่เคยคิดมาก่อนว่าวันหนึ่งเจมจะได้มาทำแกลอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แบบว่าคือตอนที่ทุกคนเริ่มรู้ว่าเจมวาดรูปได้เจมอะไรแบบนี้ได้เจมชอบวาดรูปอะไรเงี้ยก็มีคนบอกว่ามีหลายๆคนพูดมากว่าแบบเดี๋ยวรอมาดูแกลเลอรี่ของเจมอยู่นะอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปศึกษาว่าคำว่าแกลเลอรี่มันแปลว่าอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยอ๋อมันคือการจัดนิทรรศการที่เราชอบไปดู
อะไร เออ
ก็เลยแบบโหแต่มันก็ต้องมีการเตรียมตัวเตรียมงานอะไรค่อนข้างว่างแล้วคือมันบวกกับช่วงนี้
ใช่
มันเป็นแกลบว่างผมไอ้พอดีในช่วงที่มันว่างเนี่ย เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ผมก็เลยเลือกที่จะทำแกล
อืม
จริงๆแล้วแบบผมคิดได้ตอนนั้น
<clears throat>
ระยะเวลาไม่ถึงเดือนคือเจมเป็นคนที่แบบว่าพอคิดอะไรปุ๊บแล้วอยากทำคือทำเลยเพราะว่ากลัวว่าเราจะไม่มีโอกาสได้ทำมันอีก
ถือเป็นข้อดีนะลงมือทำดีกว่าได้แค่คิดแกลเลอรี่เลย
ใช่จัดที่ยูเนียนมอล
อยู่เนมอ
ใช่ครับยูเนียนมอลชั้น5ครับผมชั้น 5ใช่
อื มใครไปดูบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ
ใช่ครับผมก็ถึงแม้ว่าเทปนี้จะ
เนาะ
on ไปแล้วก็สามารถกลับมาคอมเมนต์ได้ว่าแบบหนูไปดูมาค่ะงาน
เออ
เป็นยังไงอะไรประมาณนี้ก็มาบอกได้
แต่อีกอย่างหนึ่งซึ่งอันเนี้ยผมอยู่ในบ้านเองผมบางทียังไม่รู้เลย
ว่า
เบ็ดเสร็จแล้วตอนเนี้ย เจมส์ทำอะไร
ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เหมือนกับแบบว่าเราเปลี่ยนเส้นทางเดินใหม่ก็อย่างเช่นไอ้สมัยก่อนเจมจะทุ่มให้กับงานการแสดงมากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
แล้วเจมแล้วมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เจมเปลี่ยนว่าแบบเจมจะเป็นศิลปินเกี่ยวกับเรื่องเพลงอะไรเรื่องนี้มากขึ้นอะไรเงี้ย เอาจริงๆมัน เหมือนเท่ากับศูนย์ใหม่เลย ใช่แบบว่าพอเราเริ่มจากเส้นทางเนี้ยมันเป็นการ reset ใหม่หมด
อืม
ใช่แบบเราต้องไป เรียนร้องเพลงเราต้องไปเรียนเต้นเราต้องไปศึกษาการทำเพลงคือจริงๆอ่ะเรายังไม่เคยคิดเลยว่า เราจะสามารถแต่งเพลงได้ด้วยอะไรประมาณเนี้ย
เออ
พี่ที่อยู่ในวงการเพลงก็ช่วยสอนแบบท่อนฮุกแต่งยังไงท่อน verse แต่งยังไง beat แบบนี้มันจะทำให้คนดูมีความรู้สึกเป็นยังไงคนฟังเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วงนี้ก็กำลังที่จะทำไอ้ตรงนี้อยู่ใช่
อะไรที่เราถนัดที่สุด
ถามว่าถนัดที่สุดไหม ตอบยากมากเลยเพราะว่าตอนนี้เจมรู้สึกว่าเหมือนแบบเหมือนตัวเองเป็นเป็ดอะ แบบว่าเป็น feel เหมือนกับแบบว่าโอเคทำอันนี้ก็พอได้ทำอันนี้ก็พอได้แต่ว่าเจม
อืม
รู้สึกว่าคือความรู้สึกของเจมรู้สึกว่าทุกครั้งที่เจมได้ทำมันอะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคำว่าพอได้สำหรับเราแต่เรามีความสุขกันกับมันมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
รู้สึกว่าแบบ ชอบร้องเพลงชอบเต้นชอบ entertain ชอบแบบชอบบรรยากาศตอนอยู่บน stage อะไรอย่างเงี้ย ใช่
อืมอืม
ชอบบรรยากาศบน stage ตอนที่แบบคนดูเขาแบบว่ารู้สึกมีความสุขกับโชว์ของเราอย่างเงี้ยนี่โคตรชอบเลยอะไรเงี้ย
อืม
แบบมันมีอยู่โชว์นึงที่ ผมเต้นเพลง Bouncy ตอนที่เราเห็น react ของคนดูเขาแบบเต้นไปกับเราเขาร้องไปกับเราเรารู้สึกโอ้โหยิ่ง energy ล้นคือวันนั้นผมไม่เหนื่อยเลยจริงๆ
เออ
แต่ผมแบบพองานจบแล้วผมสลบไปเลยน็อกไปเลยแต่ว่าตอนโชว์คือไม่เหนื่อยเลย
น็อกเลย หลายๆคอมเมนต์หลายๆคนก็บอกว่าเหมือนเจมส์ทิ้งโอกาสในเรื่องการแสดงออกไป
มันก็มีแบบหลายๆอย่างที่เราไม่สามารถจะ
เออ
พูดออกไปได้
อืม
ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการตัดสินใจแบบของแบบที่ไม่ใช่ของเจมส์คนเดียวมันแบบเป็นการตัดสินใจโดยรวมกันหมดแล้วอะไรประมาณนี้ครับผมก็เอาง่ายๆก็คือเจมส์ก็อยากจะ
อืม
ให้แบบว่าทุกคนโฟกัสที่ความสุขของเราน่าจะโอเคกว่าคือถามว่าเจมส์เสียดายไหมหรอ
อืม
เจมส์ไม่ได้เสียดายเพราะว่าเรายังมีโอกาสที่จะได้ทำมันอยู่แต่ว่าเราแค่ลดบทบาทจากตรงนั้นลง ใช่ครับก็อย่างเช่นแบบเรื่อง Survival ที่เราไปถ่ายกัน
อืมอืม
ใช่แบบว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนกับซีรีส์เรื่องอย่าเล่นกับอานนท์ที่แบบว่าเราต้องอยู่กับมัน
เต็มตัวเลย
ใช่พี่คือเจมอยากจะบอกว่าตอนที่เจมถ่ายซีรีส์เรื่องอย่าเล่นกับอานนท์นะเจมไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เลย
อืม
เพราะว่ามันต้องอินกับตัวละครมากๆก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย
อืม
ซึ่งข้อดีของมันก็คือมันทำให้งานมีประสิทธิภาพ
อา
แต่ข้อเสียของมันก็คือทำให้การใช้ชีวิตของเจมมันลำบากมากๆเพราะว่าเจมอาจจะยังหาไอ้ตรงกลางการที่เอาตัวละครนั้นออกยังไม่ได้อะไรเงี้ยไอ้ตอนที่เป็นเอื้อก็คือแบบมันก็มีทั้งคนที่ชอบใน
อ๋อ
character แต่ส่วนใหญ่คนในรอบแบบคนรอบๆข้างอย่างเช่นคนในครอบครัวอะไรเงี้ย
เออ เขาเริ่มไม่เห็นเจมส์แล้ว
เขาก็จะดูออกว่าแบบว่าอันนี้แบบเจมโอเคไหมเจมทำไมแบบมองแบบนั้นอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้สึกตัวเพราะว่าเราอยู่กับตัวละครนี้มาประมาณน่าจะ3ปีนะน่า 2-3 ปีอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็
เปลี่ยน เออ เออๆ
พอช่วงไอ้ระยะเวลาในการทำงานอย่างเงี้ยมันก็จะมีสิ่งหลาย ๆ อย่างที่เราได้ทำอย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นแบบการได้โชว์ performance การเต้นการร้องการอะไรแบบนี้ แล้วเรารู้สึกแบบว่าเอ้ยทำไมเรารู้สึกมีความสุขจัง
อืม
กับการทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเหนื่อยแบบต้องไปซ้อมทุกวันกว่าจะซ้อมเสร็จต้องไปซ้อมร้องเพลงเพื่อที่จะอัดเสียงอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่พอมันผลลัพธ์มันออกมาปุ๊บเราแบบ happy มาก
เราเป็นคนหนึ่งแล้วกันที่เสพ feedback ดู feedback อยู่แล้วแล้วผมเชื่อว่าเจมส์ก็เห็น
อ่า ใช่คือเอาจริงๆเห็นทุกอันเลยพี่ <chuckles> เห็นทุกอันเลย
เออมันกลายเป็นว่าคนกลับเรียกร้องบอกว่าเฮ้ยคืออยากเห็นเจมส์กลับไปแสดง
อ่า เห็นแล้วพี่ใช่
แต่ในความรู้สึกของเจมส์จริงๆแล้วถ้าวันนี้เราสามารถพูดได้แล้วมีคนมาดูสื่อเนี้ย
อืม อืม
สามารถที่จะบอกให้เขาเข้าใจในมุมมองสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ได้คืออะไร
เจมส์เคยพูดไปในไลฟ์อะไรประมาณเนี้ยว่าแบบคือตอนนั้นเราก็ยอมรับตรงๆว่ามันไม่ใช่แค่คุณที่รู้สึกว่ามันไม่ดีเราก็รู้ตัวเองว่ามันยังไม่ดีพอจริงๆคำติหรือคำด่าถ้ามันเอามาปรับปรุงกับตัวเองได้อันนี้เจมส์พร้อมที่จะยอมรับมากมากๆแต่ว่า
อืม อืม อืม
บางคนมันก็เกิดการไปล้อเลียนกันเกิดขึ้นการเป็นบูลลี่กันเกิดขึ้น
อืม อืม
ซึ่งเจมส์จะรู้สึกว่าเจมส์ไม่ชอบการบูลลี่มากเพราะว่าแบบเคยโดนมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็ไม่เคยคิดว่าในวัยอายุ 25 ปี ที่เราไม่เจอมันมาแบบตั้ง 10 ปีแล้วอะ
เออ
เราจะมาเจอมันอีกอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกค่อนข้างที่จะคือตอนนั้นพูดเลยว่าช็อก <chuckles> แบบว่าตอนนั้นผมเห็นแล้วผมแบบคือพูดอะไรไม่ออกเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็จะพยายามตั้งใจให้มากกว่านี้เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากที่จะเป็นเจมในเวอร์ชันที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ก็แบบ
เออ อืมอืม อืม
มันก็เป็นอีกสังคมหนึ่งที่ผมเคยเจอแบบที่ผมเพิ่งเคยเจอเหมือนกันแบบว่าคอมเมนต์ ที่แบบว่าแรงๆไปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แรง อืมอืม
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ผิดหรอกแบบคนเรามันก็มีแบบหลายๆอย่างแต่ว่าอาจจะใช้วิธีคำพูดที่ไม่ถูกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ในมุมมองคุณคุณอยากจะบอก อะไรกับคนที่เขา คอมเมนต์โดยที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำว่าแก้ไข
คือคนที่เขาพิมพ์หรือว่าคนที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาพ่นอะไรมาก็ตามแต่ที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บที่ทำให้เรารู้สึกแบบอะไรไปแบบนี้
อืม อืม
มันก็เดี๋ยวสัก5นาทีหลังจากที่เขาพิมพ์ไปเขาก็ลืมอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าคำคำนั้นอะไรเงี้ยมันจะอยู่กับเราไปจนแบบเราอาจจะตายไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยใช่แบบ
เออ
บางคำพูดมันก็คนพูดไม่เคยจำแต่คนฟังไม่เคยลืมจริงๆนะมันก็มีคำคำนี้ซึ่งตอนแรกเราไม่เข้าใจเขาหรอก
อืม เออๆ
แบบเราอาจจะแบบก็ ignore ไปสิอะไรเงี้ยแต่พอเรามาเจอกับตัวเราเองเนี่ยโหมันไม่ลืมพี่คือตอนที่จะมีดราม่าอันล่าสุดอะไรเงี้ยแบบที่ค่อนข้างที่จะแบบ
อืม อืม
mass มากๆในไอ้ TikTok
TikTok
<laughs> คือเจมอยากจะบอกว่าแบบคือไอ้ไฟล์เสียงอันนั้นอะมันเป็นไฟล์เสียงที่มันเกิดจากการตัดสินใจผิดของเจมด้วยแหละอะไรเงี้ยเพราะว่าเจมเป็นคนเลือกไฟล์เสียงนั้นมามันเป็นไฟล์เสียงที่ใช้ในคอนเสิร์ตใช่เมื่อ2ปีก่อนเพราะว่าเจมรู้สึกว่าแบบอยากที่จะเอามันมากลับมาบวกกับ
อืม
performance ใหม่อะไรประมาณนี้ใช่ครับผมแต่สุดท้ายปุ๊บคนก็ไม่ได้โฟกัส
อืมอืม
ที่ performance แต่โฟกัสที่ท่อนร้องอันนั้น
เออเออ
ซึ่งเจมก็รู้สึกว่าคือตอนที่เราฟังอ่ะเราน่าจะเป็นเพราะว่าแบบพอมันใช้ในคอนเสิร์ตใช่ไหมมันก็มีทั้งแบบบรรยากาศโดยรอบที่ทำให้แบบเสียงมันเข้ากับในสถานที่นั้นอย่างเงี้ยแต่ว่าเจมก็ได้บทเรียนใหม่ว่าแบบมันไม่ควรที่จะมาใช้แบบในงานสตูดิโอหรือว่าในงานในใช้แบบเป็นคอนเทนต์แบบตรงๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็ต้องแบบมีการปรับการ
อืม อืม ครับ
mix การอะไรแบบนี้แต่ว่าตอนนั้นเจมเลือกที่แบบจะไม่ mix เลยก็ใช้แค่อันนี้อะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็เป็นบทเรียนไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้มากขนาดนั้น
อ้าวเอาเป็นเรื่องเบาสมองบ้าง
ได้เลย
เรื่องจรรโลงใจที่เป็น situation หรือสถานการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าโอ้โฮอยากจะแชร์ให้กับแฟนๆทางบ้านได้ฟังกัน
หลายๆคนแบบคิดว่าแบบผมไม่เคยมีเรื่องต่อยตี
มีเหรอ ยังไง
มีก็คือจะมีแค่3ครั้ง ครั้งแรกคือตอนเป็นประถม
<coughs> อืม อืม
ใช่ตอนประมาณสักป.4 ถึงป.6 แต่ว่าผมจะเล่าช่วงหนักสุดเลยคือช่วงม.6
เออ
จะขึ้นปี1
โอ้โฮมโอ้โฮนี่ก็โตแล้วนะ
คือผมแบบผมพูดตรงๆว่าผมทำเครดิตดีมาโดยตลอดเลยนะ
ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการต่อยตีเออ
ไม่เคยมีปัญหาเลยจริงแบบว่าคือณตอนนั้นก็แบบก็เริ่มมีคนรู้จักเราเยอะ
เออ
ตอนที่เราอยู่ไอ้มัธยมอะไรอย่างเงี้ย
เราก็มีชื่ออยู่ประมาณหนึ่งแบบว่าในจังหวัดคนรู้จัก
นิดนึง อีเดียนเตียนอีเดียนเตียนแบบเล็กนิดเดียวใช่แบบ
ที่เตียนๆ น้อยๆเออ
a little bit ใช่คือมันเกิดจากเรื่องตอนนั้นคือผมเป็นประธานเกี่ยวกับการเชียร์ลีดของสีชมพู
อา ประธานลีด
ใช่เป็นประธานลีดที่แบบว่าแบบต้องคอยดูว่าแบบสแตนเป็นยังไง ลีดเป็นยังไงอะไรเงี้ยใช่แล้วก็มันจะมีเพื่อนคนคนหนึ่งที่เป็นทีมกันกับเจมแหละแบบว่าคอยแบบว่าก็มาบอกว่าเจมเฮ้ยมึงเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีโชว์ตัวน้องลีดที่คัดมาแล้วเดี๋ยวมึงไปดูหน่อย
คอยดูภาพรวมอีกทีหนึ่ง อืม
ไอเราก็ไปดูพอเราดูอ่ะเราก็ตัดสินใจนะตอนนั้นเลยแบบว่า
ได้
ได้คนคนนี้ได้คนคนนี้ได้ป๊บใช่ไหมแล้วมันเกิดเรื่องขึ้นก็คือเหมือนกับตอนนั้นอ่ะผมแบบกำลังเล่นเกมตอนพักเที่ยงอยู่
อา
จู่ๆมีรุ่นน้องเป็นแก๊งเลย ขึ้นมาบอกว่าใครชื่อเจมส์ครับ
อืม
เป็นน้องม.4 นะตอนนั้นผมอยู่ม.
เด็กกว่าเรา2ปี
น่าจะม.4 หรือม.5 แหละแต่ผมอยู่ม.6 ตอนนั้น
อา
เจมส์ก็เลยแบบอ๋อผมครับอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องเขาพูดดีนะน้องเขาก็บอกว่าพี่ครับผมขอคุยด้วยหน่อยครับ
เออ
แล้วตอนนั้นเราก็แบบ
งง
งงเพื่อนๆก็เริ่มแบบลุกฮือกันละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ออกไปปุ๊บเพื่อนก็บอกว่าแบบพี่อ่ะได้คุยกับคนคนนี้ไหม
เออ
แล้วเขาก็เปิดเฟซบุ๊กให้ผมดู ผมก็บอกว่า ผมไม่ได้คุยแต่ว่าผมรู้จักเพราะว่าเขาเป็นน้องหลีดสีผม
อ๋อ
ซึ่งเราก็ยอมรับว่าเรารู้จักเพราะว่าโอ้คนคนนี้คือผมไม่รู้จักชื่อน้องด้วยซ้ำแต่ว่าผมจำหน้าน้องได้เพราะว่าผมเพิ่งไปดูมาไอ้ประเด็นมันก็คือ
เออ
ไอ้น้องคนนี้มาหาเรื่องอะบอกว่าเขาบอกว่าเขาคุยกับพี่แต่
น้องผู้หญิงบอกว่าคุยกับพี่เจมส์อยู่
ใช่แบบคุยคือคุยกันในเฟซแล้วผมก็เลยแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วผมก็เลยเปิดแบบของผมให้ดูอะคือยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันเลย
เออ เออ
แล้วก็ในแชทของ Messenger ถ้าเรายังไม่เคยคุยกับใครแบบมันจะขึ้นเหมือนกับแบบช่วยกล่าวคำทักทายด้วยกันหน่อย
ทักทายเออ
ผมก็เปิดให้ดูคือมันก็เห็นละ แล้วมันก็แบบอ๋อโอเคครับพี่ครับพี่แบบแล้วแบบพอแบบเคลียร์กันเสร็จปุ๊บน้องก็โอเคครับพี่โอเคพี่ก็เราก็น่าจะเข้าใจผิดกันนู่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโอเคอะไรเงี้ยน้องมันเดินลงไปปุ๊บ
อืมๆ
ผมก็กำลังจะเข้าห้อง มันเดินขึ้นมาอีกแล้วมันก็เรียกผมไปตรงที่พักไอ้บันได แล้วผมก็เดินลงไปแล้วมันก็พูดกับผมว่าแบบว่าอะไรนะพี่ ผมต้องทำว่ะแล้วก็ต่อยผมเลย <laughs>
ฮะ ถามจริง
ก็คือไอ้คนที่เป็นแฟนของน้องผู้หญิงอะสั่งมาแล้ว ว่ามึงต้องเก็บมัน จริงผมโดนเลยคือแบบผมแบบงงปุ๊บแม่ง ต่อยผมตรงนี้เลย
เออ
ใช่แล้วผมก็เลยแบบต่อยคืนพอต่อยคืนเสร็จปุ๊บจะไปเตะเขาใส่ถุงเท้าแล้วบนพื้นไอ้กระเบื้องลื่นล้มปุ๊บโดนเตะเลย
มันลื่น
<laughs> แม่งเตะเนี่ยมันเตะเขาตรงนี้ผมแล้วแบบว่าเพื่อนก็มาห้ามกัน
<laughs> เออ
เจมไม่ได้เจ็บใจตรงที่เจมโดนต่อยเจมเจ็บใจตรงที่เตะแล้วมันล้มเองอะ
เออ มันลื่นไอ้เวรเอ๊ยแม่ง
<laughs> มันแบบโอ้ยเรียบร้อยปักเข้าอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็มาห้ามกัน
เออ เขินเลย
ใช่พี่แล้วก็นั่นแหละก็แล้วคือณตอนนั้นมันก็เป็น เหตุการณ์ที่แบบ คนน่าจะรู้กันทั่วโรงเรียนเลย
ว่าไอ้น้องคนนี้มาต่อยเราอย่างเงี้ย
ว่าแบบเจมโดนแล้วก็มันก็มีเรื่องที่แบบว่าที่เขาพูดมาอีกว่าแบบเนี่ยไปคุยกับคนที่มีแฟนแล้วนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบคือมันก็มีแค่เพื่อนเราที่รู้
อา เรื่องนี้สอนอะไรเรา
ใส่รองเท้า <laughs> สอนว่าแบบก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือมีรองเท้าอะไรขึ้นใส่รองเท้า จริง ผมเจ็บผมติดแค่ตรงนั้นเลย
เจ็บใจที่กูลื่นนี่แหละ
เจ็บใจที่ลื่นจริงๆพี่ติดแค่ตรงนั้นเลย
<laughs> เออสนุกอะเหมือนนั่งฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะเออ
<laughs> งั้นเอาเป็นเรื่องนึงดีกว่าเอาเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าแบบ มันแบบว่ามัน attach กับใจผมว่าเป็นภาพจำยังไม่เคยลืมอันนี้เป็นเรื่องที่มันไม่ค่อยดีนะแต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเจมอะไรเงี้ย
อืม เออ
มันเป็นเรื่องคือตอนนั้นตอนสมัยที่เจมยังอยู่ที่กาฬสินธุ์อะไรเงี้ยเจมก็จะช่วยพ่อแบบมันจะมีงานกาชาดทุกๆปี
อืม
ใช่ที่แบบเป็น feel เหมือนกับแบบว่า คนจะเอารถมาจอดแล้วตรงหน้าร้านปุ๋ยของเจมอะครับตอนที่ปิดปุ๊บมันจะมีลานที่แบบว่าให้รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจอดได้
อืม
เราก็จะเป็นแบบเด็กแบบคอยขายตั๋วรับจอดรถ
อา
ถ้ารถมอเตอร์ไซค์ก็20ถ้ารถยนต์ก็คันละ50
อา อา
ใช่ส่วนตอนเที่ยงคืนต้องมาเอาออกถ้าไม่เอาออกเราก็จะไม่รับผิดชอบถ้าหายหรืออะไรแบบนี้ใช่แต่เราก็มีหน้าที่เฝ้าอะไรเงี้ยซึ่งทำทุกๆปีตอนอยู่ที่กาฬสินธุ์
อ๋อ โอเค อืม
ทำกับพ่อแล้วเหตุการณ์ที่เห็นบ่อยสุดเลยทุกๆปีก็คือคนจะออกมาตีกัน
ตรงลานนั้นอะนะ
คือร้านของเจม มันอยู่ปากทางเข้าของงานเลย
เออ
เวลาคนตีกันก็คือเขาก็จะวิ่งออกมาตรงหน้างานแล้วมาตีกันกลางแบบตีกันกลางไอ้ถนนเลยแบบมาตีกันมาลุมกันอะไรเงี้ยแต่เหตุการณ์ที่หนักมากสุดเลยก็คือเหมือนตอนนั้นเราก็เห็นแล้วล่ะคนก็ออกมาตีกันเหมือนทุกๆครั้งที่เราเห็นกัน
เออๆ เออ ทุกปีก็เป็นงี้
ใช่แล้วตอนนั้นเราน่าจะประมาณ น่าจะ feel ม.3 ม.4 เป็นเด็ก เจนเดียวกันกับ คนที่โดนรุมตีหรือว่าเป็นแก๊งที่ตีกันอยู่
ตีกันอยู่ เออ
จู่ๆมาหยิบไอ้เก้าอี้ที่
หน้าบ้าน
ใช่พี่ไปมาหยิบไอ้เก้าอี้ที่หน้าบ้านเจมจะเอามาตีเจม
อ้าว
เพราะว่ามันคิดว่าเป็นพวกเดียวกันแบบว่าเป็นคิดว่าเป็นพวกที่แบบมันมาไล่ตีกันใช่แล้วคือไอ้ตอนนั้นคือเรางงเพราะว่าคือมันไม่เห็นหรอกว่าแบบเราสะพายกระเป๋าข้างอยู่ข้างๆมีตั๋ว
อ๋อ ตั๋วเก็บ
มียางรัดเส้นแล้วเราก็ถือตั๋วอยู่อย่างเงี้ย
เออ เออ
จู่ๆจะเอาเก้าอี้มาตีพ่อช่วย พ่อผลักออกแล้วก็ผลักมันออก
<chuckles>
คือผมแบบเฮ้ย
เออ
คือตอนนั้นคือกลัวมาก
เออ
แล้วแบบพอแบบพ่อเราพูดว่าเฮ้ยลูกคอยลูกคอย แล้วมันโอ้โหครับผมแล้วก็เอาไอ้เก้าอี้นั่นน่ะแล้วเป็นเก้าอี้ไม้ด้วยเป็นเก้าอี้ไม้คือเก้าอี้ไม้มันแพง แล้วมันเป็นของปู่แล้วคือพ่อน่ะยืมของปู่มาเพื่อที่จะมานั่งรับรถอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ
หยิบเก้าอี้ไม้ไปฟาดไอ้คนที่แบบมันหาเรื่องด้วยอ่ะ
ก็คือเอาของเราไป
ไอ้ <chuckles> ไอ้เก้าอี้ไม้ก็แตก
โอ
นู่นนี่นั่นแตกของเสียหายรถที่จอดตามข้างๆทางคือโดนขวดโดนอะไรปาแบบเสียหายหมด
๊ย
ใช่
เรื่องนี้สอนอะไรเราอะ
เรื่องนี้สอนผมเหรอ
เออของแพงอย่าเอามาตี
ไม่ผม
เก้าอี้แพงอย่าเอามาตีนะครับ
<laughs> อะเรื่องนี้ มันทำให้ผมรู้สึกว่าการเป็นพ่อคนมันโคตรเท่เลยอะ
เออ
แบบว่าคือตอนที่ฉากที่แบบพ่อผลักออก ผลักผมออกแล้วก็ผลักไอ้คนนั้นออกแต่อาจจะผลักผมแรงกว่า <laughs> โอ้โหรถมอไซค์ล้มไปหมดเลย
เออ <laughs> ก็คือพ่อหันมาอ้าว เจมส์กิ้งไปไหนแล้วเนี่ย
อะไรก็เจมอะรู้สึกว่าเจมอยากปกป้องใครสักคนให้ได้เหมือนพ่อ
อ
อยากจะปกืป้องน้องสาวหรือปกป้องคนที่เรารักให้ได้เหมือนพ่อจริงๆ
ม อืมๆๆโอ้โฮเออดีผมว่าน่าสนใจ
เนี่ยนั่นแหละแล้วพอเราคิดแบบนั้นแหละแล้วพอเราตอนโตมาถึงโดนต่อยที่คิ้ว <laughs> ยังไม่ทันปกป้องเลยปกป้องตัวเองก่อน
<chuckles> เพราะยังไม่ทันจะปกป้องเลยเอาปกป้องตัวเองก่อน คืออยากรู้ว่าโอเคใน part ใช้คำว่าตอนนี้ทุกคนน่ะแฟนคลับรู้อยู่แล้วเนาะแล้วเราก็ได้เห็นในสัมภาษณ์สื่อหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เรารู้ว่าโอเคณวันนี้คุณชัดเจนในเรื่องของการที่จะออกจาก การแสดงที่อยู่ใน part ของคู่จิ้น
อ่า
ผมอยากถามใจคุณตอนนี้มากกว่าว่า คุณคิดว่าคุณตัดสินใจถูกไหม
มันเป็นการตัดสินใจที่แบบว่ามันไม่ได้ ผ่านเจมส์แค่คนเดียวอะพี่แบบม
อืมั
นผ่านแบบหลายๆคนมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่แบบการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเจมส์พูดตรงๆว่าพอตัดสินใจมาแล้วอย่างเงี้ยเส้นทางที่เจมส์เลือกที่จะเดินออกมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เราอยู่อะไรเงี้ยมันก็มีหลายๆอย่างบ้างที่มันก็เป็นทั้งเรื่องใหม่สำหรับเราเป็นเรื่องยากมากๆไอ้สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆตอนที่เจมส์ตัดสินใจเจมส์รู้อยู่แล้วว่าแบบยังไงหนักแน่ๆแบบไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องแบบ
อืม อืม
การพัฒนาตัวเอง
ครับ
หรือว่าจริงๆพูดตรงๆนะนี่ยังแบบตั้งแต่ผ่านแบบหลายๆอย่างมาจนถึงทุกวันนี้เราก็ ยัง ยังไม่มั่นใจกับตัวเองเลยว่าเราเก่งมากพอทุกวันนี้ก็ยังแบบยังต้องฝึกเพิ่มอยู่เลย
อืมๆก็คือยังได้เห็นใน part การแสดงอื่นๆที่ห่ลากหลายบทบาทมากขึ้นแน่ๆ
ใช ใช่ครับแต่ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นบทแบบไหนอะไรประมาณนี้แต่ว่าเราก็ยังอยากที่จะแสดงอยู่นะแต่ว่าอาจจะโฟกัสตรงนี้มากขึ้นเพราะว่าเจมส์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราไม่ได้ทำตรงนี้เราอายุ30เราจะได้ทำอะไรบ้าง
อืม เออ
ใช่แบบคือเจมส์ก็จะมีแบบมี mindset ที่แบบว่าอยากทำอะไรที่เราอยากทำอ่ะจนกว่าเราจะอายุประมาณแบบ30 32
อืมจะได้แบบหาอะไรที่มันเราชอบจริงๆแล้วลุยต่อเลยคราวนี้
จะได้ไม่เสียดายพี่จริงๆมากกว่าเพราะว่าเจมส์รู้สึกว่าถ้าตอนเจมส์30แล้วหรือเจมส์30กว่าๆแล้วเจมส์ก็คงจะแบบเต้นยากแล้วเสียงไม่ค่อยมีแล้วอะไรเงี้ยเดินไม่ค่อยไหวแล้วแค่หายใจเหนื่อยก็
เออ เออ
อาจจะเกิดขึ้นได้
ซึ่งจริงๆตอนนี้นี่คุณ25แต่คุณเป็น คนทำแบรนด์ถึง3แบรนด์
2พี่ <laughs> อาจจะเป็นได้
เอา 2 แบรนด์ก่อนที่ตอนนี้คุณกำลังดูแลอยู่
2แบรนด์ ครับ
เป็นไงถือว่าชอบไหม
ชอบพี่เพราะว่าแบบทั้ง2แบรนด์นี้แบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องIsolate Black แล้วก็ Black Daisy อ่ะมันเกิดจากความชอบของเราหมดเลยคือจริงๆอ่ะมันเกิดจากความชอบ
อืม
พอมันชอบมากๆผมยังไม่รู้ตัวเลยว่ามันชอบมากจนแบบมันมากลายเป็นธุรกิจของเราได้ตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันก็อย่างเช่น
อืม
ถ้าแบรนด์แรกของเจมก็น่าจะเป็น Black Daisy มันเกิดจากความที่แบบว่าเจมชอบเสื้อผ้า
อืม
ชอบแบบแต่งตัวชอบอะไรแบบนี้ชอบโทนเสื้อผ้าสีดำอะไรเงี้ย
เออ
เจมจำได้เลยว่าเจมเห็นตอนที่เจมนั่งแท็กซี่จะมาทำงานที่บ้านดูมันเดียแล้วเจมเห็นผู้หญิงกับผู้ชายคู่นึงเขาใส่เสื้อยืด
เออ
แล้วก็มีลายไอ้สกรีนเราเจมรู้สึกขัดใจกับลายนั้น
อ๋อ
มันมีความรู้สึกแบบว่าเรา ทำมันต้องวาดแบบนี้ดิวะเราอยากวาดแบบนี้อะไรเงี้ยมันน่าจะลงตรงนี้แล้วมันน่าจะสวยแล้วตอนนั้นเรากลับมาเราก็เลยลองวาดเองครับเจมยังมีอยู่เลยแต่เจมไม่ได้เอา
เออๆ
iPad มามันจะมีลายแรกที่เจมวาดแต่เจมยังไม่แบบกล้าลงคือมันก็เป็นลายที่แบบว่าเอ้ยลงแบบนี้มันน่าจะสวย
เออๆๆ เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดมาเป็นแบรนด์นี้ขึ้น
อ๋อนี่คือแบรนด์แรกจุดเริ่มต้นมาจากคนอื่นใส่แล้วแบบ <tsk> แค่เราตัวจริตเราไม่ชอบแค่นั้นเอง
ใช่แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งก็คือแบรนด์ Isolate Black จริงๆอ่ะมันยังใช้คำว่าแบรนด์ยังไม่ถูกพี่คือมันเป็นเหมือนกับเป็น account ใน IG ที่เจมลงรูปเพื่อที่แบบว่าอยากที่จะให้แบบคนที่เขาแบบติดตามเราหรือคน support เราเขาได้เห็น
อื
อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆมีหลายรูปมากที่ยังไม่ได้ลงอะไรเงี้ยจนมันจากความชอบมันก็กลายมาเป็นแบบงานนิทรรศการที่จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยใช่ทุกอย่างเกิดจากความชอบหมดเลยพี่
มๆๆ อ๋อ เออ
เจมรู้สึกว่าเจมจะทำอะไรอย่างเงี้ยเอาความสุขตัวเองเป็นหลัก แบบว่าเรารู้สึกว่าถ้าทำอันนี้มีความสุขอะหลายๆอย่างอย่างเช่นผลงานหรืออะไรที่ออกมา คนดูจะรับรู้ได้เองว่าอันนี้เรามีความสุขกับมัน
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในฐานะหรือ situation ไหนของการทำงานในวงการ คอย support คุณเสมอเลยอยากให้บอกสักนิดหนึ่ง
ครับผมก็อย่างอื่นเลยก็ต้องขอบคุณแบบพี่ๆแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะชาว JC ทุกคนนะครับแบบที่คอย support คอยอยู่กับเจมแบบไม่ว่าจะเหตุการณ์ไหนก็ตามแต่หรือว่าตั้งแต่ ยังเป็นเจมในเวอร์ชั่นตัวแค่นี้จนตอนนี้ตัวเท่านี้แหละ
นอน เวอร์ชันนี้ตัวก็นอน
ตัวโตขึ้นอะไรอย่างงี้ย่อมาหน่อยนึงก็นั่นแหละครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยก็แบบทุกๆอย่างที่เจมส์ทำอะไรเงี้ยเจมส์อยากจะบอกว่าเจมส์ก็อยากให้ทุกคนที่
ย่อขึ้นมาหน่อยนึง
support เจมส์มีความสุขแหละอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็คือทุกคนให้ความรักกับเจมส์จนเจมส์รู้สึกว่าเจมส์ควรที่จะให้ความรักกลับคืออันนี้เจมส์รู้สึกว่ามันก็มากพอแล้วอะไรเงี้ยจะทำทุกๆอย่างเพื่อที่จะให้ทุกคนแบบได้ให้สมกับการที่ทุกคนแบบยังอยู่ตรงนี้กับเจมส์อะไรเงี้ยครับผมกว่าจะคมก็งมตั้งงาน CR by เจมส์ศุภมงคลขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สุดยอด